ครับเดี๋ยวเราก็มีกระบวนการขั้นตอนในการแนะนำท่านเข้าสู่ระบบทำยังไง เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใครในโลกของดิจิทัล
ครับ
นะครับและสิ่งที่สำคัญที่ เอ็น ดี ออกแบบมาก็คือว่ามี Electronic Consent นะครับแล้วก็ส่ง Data ไปได้ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ ฝั่งคนที่ทำธุรกิจ อ่าผมมาเรื่องนี้บ้างละ
ครับ โอเค
ถ้าผมเป็นธุรกิจ ผมเห็นแล้ว เฮ้ย ผมก็อยากได้ลูกค้า โดยการที่ให้ลูกค้าสมัครสมัครใช้บริการนู่นนี่นั่นของผมเนี่ย โดยใช้ Digital ไอ ดี ได้
ใช่ครับ
ถ้าเขาสนใจครับพี่
ครับ
เขาต้องทำยังไงครับ
อ้อเข้าเว็บไซต์ เอ็น ดี ดี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็
ครับ
อีเมลมาที่เราได้เลย info
ครับ
นะครับ เราต้องบอกงี้ครับว่า เอ็น ดี ดี เนี่ยเราเองเนี่ยเราไม่มีลูกค้ารายย่อย ก็คือ
ครับ
สมมติในผมในมุมของ เอ็น ดี ดี ผมไม่รู้จักพี่นวชัยนะ
ครับ
นะครับ เพราะว่าเป็นลูกค้าของลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ผมเองเนี่ยมีลูกค้าของเราก็คือเป็น บี ทู บี
ครับ
และ B บี ทู ซี ทู บี ทู ซี คนนั้น
ครับ
นะ business เขาไปทำต่อ
ครับ
ดังนั้นถ้าเขาสนใจเขาจะทำอะไรเนี่ยนะครับ คนที่ติดต่อเราเนี่ยก็จะเป็นพวกบริษัท ที่เราเรียกในภาษาเราเรียกว่าเป็น relying party หรือคนที่อยากจะขอใช้บริการพิสูจน์และการยืนยันตัวตนของบุคคลอื่น
ครับ
เพื่อไปบริการต่างๆนะครับ
ครับ
ติดต่อมาที่ เอ็น ดี ดี เท่านั้นเนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็มีกระบวนการขั้นตอนในการแนะนำท่านเข้าสู่ระบบทำยังไง การเป็นสมาชิกทำยังไง จะต้องมีมาตรฐานของ Security คุณต้องเตรียมความพร้อมยังไง
อืม
นะครับ ต้องบอกว่า Digital ไอ ดี เนี่ยมันเป็นจุดที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับผ่านมาได้
ครับ
สองถึงสาม ปีเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีแล้วก็เทรนด์นี้ค่อนข้างมาแรง
ครับ
สามสี่ ปีที่แล้วไม่ค่อยมีนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเราไป search ใน Google หรือในอะไรก็แล้วแต่ใน search เอ่อพวกนั้นนะครับ search คำว่า Digital Identity มันจะขึ้นมาเยอะเลย
ครับ
แล้วมันก็เต็มไปหมดเลย
ครับ
ก็มันก็จะมีเรื่องของเอ่อความอะไรฮะความรู้การรับรู้ต่างๆ คนก็จะเริ่มทยอยใช้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นติดต่อเราที่เราที่เดียว และสามารถใช้การพิสูจน์และการยืนยันตัวตนเนี่ยจากผู้ให้บริการของเราได้เลย วันนี้เรามี สิบ สิบเอ็ด ที่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเซ็นสัญญาทีละที่สะดวกรวดเร็ว
อืมอันนี้สำคัญมากนะครับ
รวดเร็ว
อ่า ผมสรุปอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเป็นหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
หน่วยงานธุรกิจองค์กรต่างๆ ที่เห็นประโยชน์ว่า เอ็น ดี ไอ ดี เอาไปใช้ประโยชน์ได้ ติดต่อ เอ็น ดี ไอ ดี ได้ ติดต่อที่เดียว คุณก็จะได้พันธมิตรของ เอ็น ดีไอดีที่ทำอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
พันธมิตรที่อยู่ในนี้ได้เลย
อีกเป็น สิบ สิบ เป็นร้อยร้อยรายเนี่ย
ครับ
นะครับ ไปเป็น คนที่เป็น Identity Provider
provider ใช่ครับ
ให้กับหน่วยงานของท่านได้เลย อันนี้อันที่หนึ่ง ไม่ต้องคุยหลายหน่วยงาน
ครับ ครับ
ทำสัญญาก็ทำกับ เอ็น ดี ไอดีแค่ที่เดียว
ที่เดียว ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปไม่ต้องมาที่ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ <laughs> ไปคุยกับ Identity Provider ที่เปิดบัญชีครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกหรือท่านจะไปสมัครบริการที่เขาอยากจะเปิดบริการโดยใช้ เอ็น ดี ดี เช่นวันนี้เราทำอย่างที่เราเข้าไปหลักทรัพย์ แล้วเราไปดาวน์โหลดมาบางอันเนี่ยนะครับมันก็จะบอกว่าเปิดบัญชีหลักทรัพย์โดยใช้
ครับ
เอ็น ดี ดี ได้เลย
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เขาก็ทำได้เลย
ครับ อ่า ครับ คราวนี้ อ่า ธุรกิจถ้าสนใจทำแบบนี้นะครับ
ครับ
พี่ช่วยเล่าหน่อยนะครับ use case มีอะไรบ้างครับ
ครับ โอเค
เอาไปใช้ในเรื่องอะไรได้บ้างครับ
อันนี้น่าสนใจ อ่ะเราจุดเริ่มต้น สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ เรา use case ของเราเนี่ยเราอยากเริ่มต้น อะไรก็ตามตอนนั้นเนี่ยเขาตั้งเป็นคณะทำงานขึ้นมานะครับพี่นวชัยก็
ครับ
ร่วมทั้งรัฐและก็เอกชนนะครับแล้วก็หน่วยงานกำกับนะครับเขาก็เคสมาเลยครับเทคโนโลยีจะใช้อะไรใช้บล็อกเชนบล็อกเชนตัวไหน
ครับพี่ ครับ อืม อืม
ทำ พี โอ ซี แข่งกันเลยนะครับแล้วก็บล็อกเชนเนี่ยก็ณวันนั้นเนี่ยเราได้ตัวที่ดีที่สุด
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็ efficient มากสุด
ครับ
นะครับมีเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องมีคณะทำงานกฎหมายแล้วก็มีคณะทำงาน
ครับ
pilot case
ครับ
pilot case ที่เมื่อกี้พี่พูดถึงเนี่ยนะครับพี่นวพูดถึงเนี่ยก็คือ use case มีอะไรบ้าง
ครับ
เราก็ Digital ไอ ดี ถ้าเราไปบอกวันนั้นบอกว่าเราจะทำ Digital ไอ ดี สำหรับโอ้โหอธิบายกันไม่จบไม่สิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อืม
blend เข้าไปกับพฤติกรรมของผู้บริโภคตอนนั้นเนี่ยอะไรที่เริ่มต้นได้ง่ายที่สุดคือการเปิดบัญชีธนาคาร
ครับ ครับผม
เพราะถือว่าเป็นเป็น front ที่เปิดทำหัวหอกทำพวกนี้เยอะอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ mobile banking เนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของพวกเราอยู่แล้วใช้งานพร้อมเพย์โอนเงินอะไรต่างๆมันเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ ครับ
use case แรกเป็นการเปิดบัญชีธนาคาร
ครับ
ธนาคาร A ขอธนาคาร B ช่วยกันยืนยันยืนไปมานะครับขยายไปเป็นหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมประกันชีวิตประกันวินาศภัย
อ่าซื้อกองทุนรวมซื้อซื้อหุ้นซื้ออะไรทั้งหลายนะ
ได้ได้หมดเลยคริปโตเคอเรนซี
ครับผม ครับ
สมัครบัตรเครดิต
ครับผม
นะครับเราขยายไปยังสรรพากรที่เมื่อกี้พี่นาวพูดถึงตอนต้นนะครับภาครัฐเนี่ยก็เริ่มเข้ามาเข้ามาสนใจแล้วก็เข้ามาเชื่อมต่อนะครับเพราะว่าเรามีข้อมูลที่พร้อม
ครับ ครับผม ครับ
นะครับเราไปมหาวิทยาลัยในการลงทะเบียนนักศึกษา
ครับ
นะครับแล้วก็เราฝันไกลไปจนถึงข้ามไปอย่างเช่นเรื่องของ medical health insurance healthcare industry
อือหือ
นะครับแล้วก็รวมจนไปถึงการทำภาครัฐต่างๆเช่นการขอวีซ่าคือเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใครในโลกของดิจิทัล
ครับ
นะครับและสิ่งที่สำคัญที่ เอ็น ดี ออกแบบมาก็คือว่ามี electronic consent นะครับแล้วก็ส่ง Data ไปได้ซึ่งทุกอย่างเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
เป็นเจ้าตัวเป็นคนทำเองจริงๆนะครับ
ครับ
use case ก็จะมีพวก digital lending อย่างนี้เข้าไปอีก
ครับ
นะครับมันก็ apply ไปได้หมดเลยครับ
ครับ ภาคการเงิน
ได้หมด
ภาคการศึกษา ภาครัฐนะครับ หรือแม้แต่สถานพยาบาล อะไรที่ต้อง
ได้
ต้องให้บริการกับประชาชนทั่วไป ใช้คำนี้เลย
ใช้ได้ ใช้ได้
ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยประชาชนไม่ต้องมาถึงที่หรือมาถึงที่เราก็ไม่ได้ต้องการกระดาษแล้ว
ครับครับ
ตอนนี้เราใช้ตัวตนทางดิจิทัล
ไม่ต้อง
อันนี้จะเป็นประโยชน์ ประโยชน์จริงๆของเขาคืออะไรบ้างครับพี่ ลดต้นทุนใช่ไหมครับ
ในมุมของ
ของอ่าเอาของผู้ประกอบการแล้วครับ
ผู้ประกอบการ แน่นอนนะครับต้นลดต้นทุนแน่นอนนะครับสองเนี่ยเป็นช่องทางในการหาลูกค้าช่องทางใหม่โดยที่ไม่ต้องเจอลูกค้า
อ่าธุรกิจแล้วครับ ครับ ครับ
นะครับปกติลูกค้าต้องไปที่สถานบริการของของ
ของหน่วยงานเช่นไปธนาคารสาขา
อย่างเช่นของหน่วยงาน ก็ต้องไป
อ่า
ไป ประกันก็ต้องไปเจอหน้าก็ต้องไปแต่อันเนี้ยพี่อยู่บ้านทำได้พี่มีช่องทางในการ
ใช่ครับ ครับ ทำโมบายทางเว็บทำได้หมด
เขาเรียกว่าเป็นช่องทางในการ onboard ลูกค้าที่เป็นดิจิทัล
ครับ
pure digital และทำธุรกรรมได้เลย
ครับ ครับผม
นะครับลดต้นทุน ช่องทางในการหาลูกค้าใหม่ลด fraud
ครับ ครับ
ถูกต้องตามหลักตามที่เขาต้องต้องการเช่นเขาต้อง
ครับ
comply ตามหน่วยงานกำกับที่เกี่ยวข้อง ก็จะต้องถูกต้องตามวิธีการนั้นๆด้วย
ครับ พูดง่ายเรามีระดับของการ comply ตาม regulation ตามกฎระเบียบทุกอย่าง
ตามนั้นเลย ใช่ครับใช่ครับอันนี้ในมุมของผู้ประกอบการโดยเฉพาะที่สำคัญคือเรื่องลด
นะครับ
fraud เนี่ยนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าพอเราทำ เค วาย ซี ที่ถูกต้องและทำบนทั้งที่แบบเจอหน้าและไม่เจอหน้าสามารถทำธุรกรรมได้เนี่ยนะครับแทนที่จะใช้สำเนาบัตรประชาชนแค่นี้มันก็เยอะมากแล้วว่ามันลด fraud ไปมหาศาลแล้ว
อ่าอาจจะอ่าที่ลดลด fraud ได้แล้ว
ลด fraud
นะครับ
อ่า
แล้วก็ฟัง
ปลอมแปลงเยอะ
อ่าครับผมคราวนี้ฝั่งประชาชนนอกเหนือจาก
ประชาชน สะดวกสบาย
ครับ ครับผม
นะครับเขามี Digital ไอ ดี ที่ถูกต้องที่ได้มาตรฐานนะครับเอาอันนั้นเนี่ยไปทำธุรกรรมได้อีกหลายอย่าง
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้มันจะเรื่องของการขยาย use case แล้วพี่เนา
ครับ
มันจะต้องใช้เวลาในการทำยังไงคนอื่นถึงจะมาเชื่อมต่อมาเชื่อมต่อแล้วก็มาใช้งาน ถึงตอนนั้นเราเองเรามี identity provider ที่เดียว แล้วเราทำธุรกรรมที่ไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนเลยทำได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกปลอดภัย
ครับ
ได้มาตรฐานสากล
ครับ
นะครับ ก็ครบแล้วครับ ผู้ใช้ แล้วก็ ผู้ให้บริการ
ผู้ให้บริการครับผม
นะครับ ส่วนของ เอ็น ดี เองเนี่ยจริงๆเองเราเนี่ยนะครับเราสิ่งที่เราทำเนี่ยเราต้องการที่จะเป็นสร้างเป็น แพลตฟอร์มกลางที่ทำการเชื่อมโยง วัตถุประสงค์เราทำเรื่อง อี เค วาย ซี แล้วก็ e-consent
ครับ
นะครับ signature e-signature เพื่อทำ
ครับ
data sharing นะครับการมี Digital ไอ ดี เนี่ยมันไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เหมือนเรามีบัตรประชาชนในกระเป๋า เราจะสมัครบริการเราถึงควักออกมา Digital ไอ ดี ก็เช่นเดียวกันนะครับมี Digital ไอ ดี ที่ถูกต้อง แต่มันต้องรู้ว่ามันจะเอาไปทำอะไรต่อ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบเราครบหมดเลยทั้ง Consent ทั้ง Data Sharing แล้วก็มี Signature นะครับจะไปทำอะไรเนี่ยก็ต้องค่อยๆ ช่วยขยาย use case ไป
ครับ
นะครับวันนี้เรามีฝั่ง Supply ครบหมดแล้ว เหลือแต่ทางฝั่ง Demand Demand วันนี้เรามีร้อยกว่าบริษัท เดี๋ยวมันก็จะขยายไปเรื่อยๆ มองไปข้างหน้า สี่ห้า ปีข้างหน้าครับพี่น้องนะครับคนมาใช้เยอะๆ Digital ไอ ดี ของเราก็จะแพร่หลายแล้วก็ใช้ได้ทุกที่
ครับ
ครับ
เอาว่าตอนนี้เรายังใช้ประโยชน์จาก Digital ไอ ดี เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
เริ่มต้น
ยังมีโอกาสอีกมหาศาล
เยอะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนธุรกิจนะครับองค์กรต่างๆเข้ามาทำกัน
ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายครับพี่มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ฟังรายการนี้ไหมครับว่าถ้าอยากจะได้ประโยชน์จาก
ครับ
เอ็น ดี ไอ ดี
ครับ
แล้วก็ไป ใช้ประโยชน์แต่สิ่งที่อาจจะเรียกว่ายังเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นทำให้เกิดขึ้นได้
ครับ
เชิญเลยครับพี่
โอเค ได้ครับ ก็จริงๆแล้วในมุมของ เอ็น ดี ดี นะครับ อย่างที่เรียนไปนะครับพี่เนาแล้วก็พวกเราทุกท่านนะครับก็คือว่า
ครับ
Digital ไอ ดี เนี่ยมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องใหม่นะครับ อาจจะต้องทำความรู้จักกับมันนิดนึงนะครับ ว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวบางคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าดิจิทัลอะไรอะไรก็กลัว แล้วเดี๋ยวนี้ข่าวก็แรงนะครับ
อืม
ว่านู่นนี่นั่นนู่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นเป็นเป็นไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในความเป็นจริงของมันเนี่ยมันปลอดภัยกว่าเดิมเยอะ จากที่เราปกติเราไปทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยใช้สำเนาบัตรประชาชน
อืม
วันดีคืนดีเขาไปสมัครสินเชื่อมีคนปลอมแปลงเอกสารไปก็ไม่รู้ตัว
ครับ
เพราะมันพิสูจน์ไม่ได้เลยจับมือใครดมไม่ได้นะครับ แต่พอมันเปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนโลกมาเป็นดิจิตอลเนี่ยนะครับ มันปลอดภัยกว่าเดิมเยอะมากถ้าเราเทียบกับวิธีการเดิม
ครับ ครับ
นะครับ แต่แน่นอนเทคโนโลยีมันมาพร้อมกับ ความที่เราต้องคอยระมัดระวังตัวนะครับมันก็จะต้องมีคนที่เราไม่
อืม
ประสงค์ร้าย แล้วมันก็จะมีแฮกเกอร์มีอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา แต่ระบบของเราเนี่ยมั่นคงกว่าเดิมกว่าเยอะมากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะเริ่มต้นใช้ตรงนี้นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติม Digital Identity คืออะไร เข้าเว็บไซต์ NDID ได้นะครับ จะมี Digital Identity เนี่ยที่ถูกต้องที่เหมาะสมต้องทำยังไงนะครับก็ลองไปสอบถามที่อยู่ใน
อืม
Ecosystem ของเราเช่นธนาคารต่างๆนะครับแล้วก็ผู้ให้บริการ
ครับ
เขาก็จะให้คำแนะนำกับท่านในการใช้งานได้อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย
ครับ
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 ก็คงต้องฝากไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีกันเยอะๆเยอะๆนะครับ วันนี้มีประมาณสักหลักหลักสิบล้าน เดี๋ยวมันก็ขยายไปเรื่อยๆ บัญชีธนาคารมันมีหลายสิบล้าน เดี๋ยวมันก็จะโตไปเรื่อยๆครับ
ครับจริงๆผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยคนไทยทุกคนน่าจะใช้ NDID บ้างไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับแล้วเราก็เชื่อว่าถ้าธุรกิจต่างๆเอา
ครับ
NDID ไปใช้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
มันก็จะทำให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างน้อยเอาผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆเลยไม่ต้องเดินทางเนี่ยก็ลดเรื่องของพลังงานลดเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรได้มหาศาล
ใช่ครับ โอ้โห ใช่ครับ
นะครับ
เราน่าจะไปขอคาร์บอนเครดิตได้เนอะ NVIDIA
ครับ ครับพี่ขอเครดิตเครื่องบินเลยครับพี่แล้วช่วยให้องค์กรต่างๆเนี่ยรีบประยุกต์ใช้เรื่องนี้กันอย่างจริงจัง
<laughs> ครับ ครับครับ
นะครับ วันนี้เราคงได้ทราบแล้วนะครับว่า NDID เป็นอย่างไรนะครับฝั่งผู้ใช้นะครับข้อกังวลต่างๆผมว่าวันนี้เราชัดเจนขึ้นแล้วว่าเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายอันนี้เต็มที่นะครับแล้วก็ฝั่งธุรกิจเราได้เห็นครับว่าสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างนะครับถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวทิ้งข้อมูลของ NDID ไว้นะครับว่าจะติดต่อ NDID ได้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ติดต่อทีม NDID นะครับผมว่าทางนี้พร้อมที่จะมีเรื่องของ service ต่างๆมาใช้บน
ครับ
NDID แล้วก็สร้างเสริมเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทยให้เติบโตแข็งแรงมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทางพี่เล็กมากนะครับที่มาให้ความรู้กับทางผู้ชมรายการ
ครับ
Tech in ten นะครับ
ครับ ยินดีมากครับขอบคุณครับพี่เนาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวพบกับรายการ Tech in ten ได้ทุกสัปดาห์นะครับวันนี้เราได้ความรู้เรื่อง NDID แล้วนะครับเดี๋ยวตอนถัดไปเราคงมีความรู้เรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีอื่นเพิ่มเติมเข้ามานะครับติดตามรายการนี้ได้รายสัปดาห์ที่ช่องทางต่อไปนี้นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ Tech in ten นะครับท่านสามารถติดตามรายการนี้ได้ทุกสัปดาห์นะครับตามช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ แล้วก็สามารถติดตาม ข่าวสารกิจกรรมต่างๆที่ทางสมาคม ซี ไอ โอ ไทยและ เอ เอส จะจัดขึ้นไปในอนาคตได้นะครับตอนต่อไปมีอะไรที่น่าสนใจติดตามกับรายการ Tech in ten ต่อไปนะครับสวัสดีครับ